เพื่อน วันนี้มาดูกันนะครับ ว่าพวกเรานอนกันแบบไหน ที่สวนอาโวคาโดคืนนี้ มาดูกันนะครับ ห้องทุกอย่างที่นี่ทำจากวัสดุเครื่องบินทั้งหมดนะครับ ผมชอบนะ ไฟที่นี่คือสว่าง
ชอบแอร์ครับ
มีโซลาร์เซลล์ทั้งหมดอ่ะ
สว่าง โซลาร์เซลล์นะไฟฟรีนะครับ
ใช่ครับ
ไฟฟรีทั้งหมดแอร์
ติดแอร์ทั้งหลังนะ
นี่ให้ดูแอร์นี่ผมไม่เคยเห็นเลย
แอร์ตัวเล็กๆแอร์ตัวเล็กแต่เย็นนะ
เย็นมากครับ
ตัวเล็กนี่เย็นทั้งหลังเลย
ใช่ครับ
โคตรเย็นนะครับผม แต่ว่า
มีทีวี
จะมีทีวีให้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำห้องน้ำคือว่าจะติดกับห้องรับแขกห้องนอน
ห้องโถงสามารถเข้าห้องนอนได้ด้วยก็ล็อกนะ
ได้ครับผม
สามารถเดินทะลุได้เลย
อย่าลืมล็อกนะให้มันล็อกเป็นเรื่อง
ไม่ทำไมล็อกเป็นเรื่องเลย นี่เป็นตัวของห้องนอน
ห้องนอนครับห้องนอนครับ
ครับผม
ห้องนอนก็จะมี2เตียงนะ
สวยครับ
เดี๋ยวเราทำเตียงเสริมได้
สวยสวยห้องสว่างดี
อันนี้ตู้
อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของนะ
ใช่ครับ ตู้เสื้อผ้า
จะเป็นระเบียบ
อ๋อนี่
เดือนตุลาเราเปิดอย่างเป็นทางการแต่ช่วงนี้ก็มาพักได้
มาได้ครับผม
เพื่อนแบงค์จะมาอยู่นี่ก็คืนละ 1,500 บาทนะ ติดต่อผ่านแบงค์สุดพลังมาได้เลย
ติดต่อมาผมได้เลย หรือว่าใครอยากได้ส่วนลดอะไรกระซิบมาหาผมเดี๋ยวผมจะบอกครับ
นะ เตียงมีครบ
ที่อันนี้คืออุปกรณ์เกี่ยวกับไฟฟ้าคือ
เป็นตัวชาร์จเป็นแบบพวกชาร์จพลังงานแบบอุปกรณ์ที่แบบ
บุหรี่เหมือนที่เสียบบุหรี่ในรถอ่ะ
ใช่ประมาณนั้นคือจะอาจจะมาแบบเป็นชาร์จเป็นแบตเตอรี่ที่ไปเติมเสริมพวก
อ๋อ
อ๋อ
รถจักรยานไฟฟ้าหรืออะไรพวกนี้ได้เลยเพราะเวลาเราเปิดโครงการแล้วเราจะมีรถเนี่ยให้ลูกค้าใช่ป่ะถ้าแบตหมดเขาสามารถชาร์จในนี้ได้หรือชาร์จ
ใช่
ไฟฟ้าจริงพี่ทั้งหมดเลย
ได้ทุกจุดเลย ได้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับผม
นะครับ อุปกรณ์ไมโครเวฟเนี่ยเราก็จะมาเสริมให้ นะครับประมาณนี้เลยเครื่องครัว ด้านหน้าก็จะมีเป็นสระน้ำนะแต่เรายังไม่ได้ล้างเรา
สระว่ายน้ำ
ใช่ก็สนุน
ล้างสระนู้นกัน
ใช่ นี่มาดูห้องนี้กันว่ามันเป็นห้องคู่
เราล้างสระนู้นแล้วอยู่ ห้องนี้เป็นห้องคู่นะครับ
ห้องนี้เป็นห้องในดวงใจผมเลยผมชอบจะนอนคืนนี้ที่นี่ ให้ดู
แล้วนอนกับใครอ่ะนอนกับปูสองคนเนี่ยนะ
พี่ ใช่
คนละเตียงอ๋อกับปูสองคนคนละเตียงพอดี
ถ้าไม่เก่งไม่ใช่แบงค์นะฮะ สไตล์แบงค์ นี่ครับผมห้องนอนกูลองนอนเฮ้ย
นะ เตียงนิ่มๆอ่ะยุบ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 
โอ้ พี่ผมไม่ได้คุยนะพี่
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ได้นอนได้เลย
กระเด้งทีหนึ่งไปทันที
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยแม่งเด้งดีจริงว่ะ
เฮ้ยดูดิ
ไม่ต้องออกแรง
ไอ้เหี้ย
โคตรได้ว่ะ
ดีว่ะ เฮ้ยไอ้
โอ้
ปูขึ้นไปยืนดิ
เพื่อน
โอ้โหโคตรเท่เลยอะ
เด้งดีจังเลย
เฮ้ยเจ๋งวะ
แล้วเป็นไง
ห้องสว่างตาเลยครับ
มีกระจกด้วย
มีกระจกตรงนี้ด้วยโอ้โหไงนี่
เฮ้ย
หาเวทชัด
มีกระจกด้วย
โอ้โห
ๆนี่ใครไม่มาโคตรเสียใจเลยนี่บอกให้
ดูห้องน้ำกันนะ
มีห้องน้ำเปิดไฟดิ
เฮ้ย
ห้องน้ำสวยครับ ทะลุเป็นไงครับ
เป็นไง เป็นห้องอาบน้ำมีห้องสุขา เป็นตัวดูดอากาศออกมาไง
อ๋อไป
เวลาเปิดไฟพูดไปดูดอากาศออกไป
ห้องแอร์เย็นมากครับ
เฮ้ย
ดูดิ เพียงหลังละ 1,500 บาท
ถ้าเพลงเปิดนี่คือระบบดูดจะดูดขึ้นเลย
ใช่
อยู่ได้กี่คนพี่
ฮะ
อยู่ได้กี่คน
อยู่ได้4 ถึง
ห้าคน
5 คนกำลังดี4-5 คน เตียงนะมันได้2เตียงก็นอน
ใช่ครับ
หรือไม่ถ้าจะเอาเตียงเสริมมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าใครต้องการเต็นท์ไปกางข้างนอกก็ได้
ใช่
นี่เห็นไหม
เรามีที่นอนให้
ใช่นอนได้เกินกาดอ่ะ5 คนเนี่ยกำลังดีแล้วเนี่ยมีโต๊ะแคมปิ้งมีอะไรให้ใช่ป่ะ
บอกแคมปิ้ง
คุณสามารถทำอะไรได้เลยนั่งกินกันในนี้คือข้างบนก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ไหม ใช่หรือถ้าใครมาเป็นกรุ๊ปใหญ่ นู่นเลย ลานกลางนี้ ลานกลางนี้ เรื่องห้องน้ำไม่ต้องกลัวมันไม่เพียงพอ ในห้องมีอีกแล้วด้านหลังนี้ห้องน้ำมีอีกโอ้ยังไม่ได้เปิดไฟ
จริงๆโคตรเยอะเลยนะ
นี่ ห้องน้ำอีก3 4 นี่
อันนี้ดูเบื้องต้น อันนี้ห้องน้ำคนพิการครับ
อีก นี่ห้องน้ำคนพิการ
ถ้าเราไม่พิการเหรอไม่เนี่ย
แล้ว ด้านหลัง ห้องน้ำเรามีให้เยอะเพียงพอ แล้วห้องน้ำเราสะอาดสะอาดดูเอาแบ็คเปิดสิ นี่เป็นไง
ไง
ดูดิ
ผมเริ่มเดินพิการนะพี่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้นะ ว่างๆพอเรากินเบียร์เสร็จแล้วร้อนๆเป็นไงกระโดดลงสระน้ำ นี่ สระน้ำ นะ แล้วไอ้น้องๆที่ว่าจะเอามาคืนนี้มาถึงยัง ไม่มาใช่ไหมอ๋อพูดอีกโอ้โหเอ้ย ลืมไปโทษที
ไม่เป็นไรมันเป็นนี่รับคอพี่
มันเป็น คอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์
คอนเทนต์
ไอ้ปูใช่เปล่า
เกม
มันเป็นคอนเทนต์ป่ะพี่เบิร์ต มันเป็นคอนเทนต์ไม่มีสาวๆมานะคืนนี้นะ ไม่มีใครมา
ไม่มีครับ
เอ้ยมีอยากได้ตายแล้ว
นั้นเข้ามาแล้ว
นี่คือสระน้ำนี่ไม่เล็กนะ
นี่เตรียมไว้ทำไมพี่สนามนะผมไม่เข้าใจ
ฮะ ใส่น้ำแข็งไงแล้ว
เราพี่คิดเหรอ
รอตีฟองครับ
ไม่เช้าๆเวลาเรานอนแช่น้ำแข็งมันเป็นการรีแลกซ์แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็เซลล์
พี่คิดดูว่าทำไมอันนู้นผมไม่ล้างอันนี้ทำไมมาเติมน้ำเต็มเลยคืนนี้ก็จะมีใครมาบ้าง
ฮะ มันจะมีใครมาปะวะ
ถ้าเป็นพี่อ่ะพี่เป็นชายโสดพี่ก็ไม่ค่อยอะไรนะไม่ล้างหรอก
แต่คือเราล้างเอาไว้แช่น้ำตอนเช้าๆไงน้ำแข็งมาลง
โอเคครับ
นี่ไปดูพี่เบิร์ดวันนี้พี่เบิร์ดเก็บอะไรมากินกัน พี่เบิร์ดวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับเนี่ย
มีเมนูโหเยอะเลยอ่ะ มีนี่
อะไร
ต้มยำไก่ใส่เห็ดฟางที่เราเก็บมา
โห
มีผัดเห็ดฟางน้ำมันหอย
เห็ดฟางน้ำมันหอย
มีหมูสามชั้นทอดสมุนไพร แล้วก็เห็ดนางฟ้าทอดกรอบ
อันนี้เป็นเห็ดนางฟ้า
ใช่ใช่
อันนี้เป็นเห็ดฟาง
ใช่
เห็ดฟางก็จะมีบานบ้างไม่บานบ้างนะเนอะเพราะเราไม่ได้เก็บ
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็ลาบหมู
อะไรนะ
สูตรเหนือลาบหมูเหนือ
ลาบหมูเหนือนะ
อ่า
แล้วไอ้นี่ละอาโวคาโดทำอะไรกิน
เดี๋ยวอะโวคาโดเนี่ยเราจะทำ กินแก้มกับ อะไรอะ ไส้กรอกอีสาน
นะ
เป็นเมนูฟิวชั่น
มีเมนูฟิวชั่นเห็นไหมครับที่นี่นะครับอาณาจักรของเรานะครับ บ้านสวนอาโวคาโดสุพรรณบุรีนะครับ บรรยากาศดีไหมแบงค์
ครับพี่
บรรยากาศดีไหม
ดีมาก ยุงไม่มีเลยนะ
ยังไม่มีเลย
ไม่มียุงเลย
ยุงไม่มีนะ ค่อนข้างดีอ่ะ
ยังไม่ได้เวลา
มันยังไม่ถึงเวลาปะวะ แต่ถามว่าถ้ามีก็ไม่ใช่ปัญหา
ยุงแพ้พลังงานไฟฟ้า
ดูดิครับแผงโซลาร์เซลล์เราทั้งหมดเลยเนี่ยที่นี่เราไม่ได้เสียไฟฟ้าของหลวงเนี่ยสักบาทเดียวแล้วก็มันนุ่นเห็นเปล่าแดงๆวับ ทีเนี่ยมีกล้องวงจรปิดเนี่ยแทบจะทุกอนูรูคุ้มขนของโครงการเลยเรื่องระบบความปลอดภัยไม่ต้องกลัวมีแน่นอน นะครับ พูดถึงว่าถ้ามาสัก10 คน 20 คนเนี่ย3 หลังเท่าที่มีอยู่เนี่ยก็เพียงพอนะ แล้วก็เนี่ยจัด อะไรตรงนี้ได้เลยปาร์ตี้กันแล้วก็ไม่วุ่นวายจากใครด้วยเพราะโครงการของเราเนี่ยกว้างขวางมากครับใหญ่ใหญ่โตมโหฬารนะพูดง่ายๆ ก็ประมาณนี้ครับ ไปเราไปหาอะไรกินกัน